สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งการติดตาม เท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด และก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับ แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลาย ๆ เด้อครับ จังไดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับ
เห็ดขาสั้นพี่น้อง เห็ดขาสั้นเขาจะเอิ้นแซ่บด้วยเห็ดอันนี้นี่จ้ะ นี่จ้ะมันออกอย่างนี้นี่เห็นบ่เออนี่เราเอิ้นเห็ดขาสั้นนี่เฮ้เขาเปิดเปิดมาเปิดมาเขาก็จะเรื่องสิเห็นนะนะเพื่อนๆนี่เด้อเลยค่อยๆเลียนไปเลียนไปเอามันคือบ่ค่อยเห็นว่ะโอ้ตอนเพื่อนๆเลยตอนหานั่นมันมันเพื่อนๆม่วนขนาดยามหานั่นเอานั่นบ่คิดชีวิตเอาได้เท่าไรเท่าไรก็เอา อืมบัดที่ล่างที่บัดนี้เพื่อนๆเลยค้านซะเนี่ยเพื่อนๆเลยมันหลายเฮ้ยเป็นที่มาของคำว่า แกงเห็ดหนึ่งหม้อโลเฮ้ยหม้อโลหนึ่งพี่น้อง